สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกับาทางเพจร้าน Engine Parts นะครับแล้วก็ทางช anel YouTube ขอทงทายเต้นนะครับคอนเทนต์งานวันนี้จะเป็นตัว LSD ของ Mitsubishi ตัว Ony Titan นะครับซึ่งถ้าเป็นของมาจากญี่ปุ่นเนี่ยมันจะอยู่ในรถป a j e r o ล h o คุ ok n ซึ่งสามารถใส่ทดแทนกันได้พอดีเตะเลยโดยที่ไม่ต้องดัดแปลงใดๆทั้งสิ้นเลยครับาถามว่าเต้นรุ่นนี้ใส่กับรถอะไรได้บ้างก็จะมีพวก มิซูปาเจโรตัวตัวเก่าแต่ถ be ้าเป็นตัวปีท้ายๆเนี่ยจะเป็นตัวท้ายใหญ่นะครับแล้วก็เป็นออนิลไททันตัวสูงนะครับแล้วก็เป็นออนิลปาเจโรอะไรพวกนี้ก็ใส่กันได้หมดเลยนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูคนไกงข้างในมันนะครับว่าจะมีลักษณะเป็นยังไงแบบไหนแล้วก็ก่อนทําการใส่ให้ลูกค้าเนี่ยเราจะมีการล้างเช็คประกอบเช็คสภาพว่ามันอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานก่อนที่จะส่งให้ลูกค้าอะไรเงี้ยเราจะมีการถอดมาคิวซีเช็ค อ่าโอเคครับว่ามันเป็นของมือสองกนะ็จริงครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยของมือสองที่ขายเนี่ยมันต้องอยู่ในสภาพที่ว่าอ,อ,อยู่ในเลนที่ว่าสภาพที่ว่ารับได้ไม่ได้เลวร้ายอะไรจนน่าเกลียดอะไรเงี้ยว่าสภาพไปถึงเนี่ยสามารถที่จะใช้งานจริงได้เลยยังไงเดี๋ยวเรามาลองติดตามดูกันนะครับ Up. It's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, once you come along. And it feels so bright. It's like luck is raining on me. Go and follow your heart. Doesn't matter how far. There is so much love to go. Show me now and forever No, you'll never be alone again All day, oh yeah, all day Please stay in my arms, boy Don't wanna show me if we're together It do matter if it rains All day, oh yeah, all day As long as you're in my arms, boy mm. It's you and me on this beautiful day And we smiling Holding on to your tie our hearts can lie and it feels so right. It's like your love has gotten to me. Go and follow your heart. Doesn't matter how far. I can see it now. It's deep in your eyes. No way to define what we feel inside. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give. Know my heart, You're everything in my day. I love the way you know my heart. Yeah, alright. The wanna show me now and forever. I'll no, never be alone again. All day, oh yeah, all day. I can let you know, that you're my boy. The wanna show me a friend together. ตัวน้ำแข็งอยู่คันแรกของเขาโตโยต้าผมใช้ไซคอนวิคตูเรกสุดท้ายโตโยต้า สำหรับลูกเต้นนะครับที่เราทำการรล้างเช็คกรอบใหม่ก็สภาพก็จะออกมาประมาณนี้นะครับยังไงก็ขอบคุณสาหรับการติดตามคลิปนะครับเดี๋ยวทางร้านจะพยายามนำเสนอคลิปที่เกี่ยวกับความสาระความรู้ต่า,างๆที่เกี่ยวกับเครื่องท้ายละแล้วก็ LSD ต่างๆว่ารุ่นไหนทำงานยังไงยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางร้านด้วยนะครับขอบคุณมาครับ